สวัสดีครับสำหรับวิชา 3D Animation นะครับ ต่อจากคราวที่แล้วนะครับ ที่เราได้สร้าง Animation พี่เขียวเนี่ย หันไปทางขวานะครับ โดยที่มี secondary action ด้วยนะครับ ก็คือแขนแกว่งตามมา จากนั้นหันไปทางซ้ายนะครับ โดยที่เราใช้สายตานำมาก่อนนะครับ อย่างที่คราวที่แล้วพูดไปใน EP ที่แล้วนะครับ ทีนี้เราอยากจะสร้างให้พี่เขียวเนี่ยยืนอยู่ท่านี้เป็น cycle นะครับ ก็คือเป็น loop ไปเรื่อยๆ โดยที่เราจะไม่ใส่ keyframe เองแล้วนะครับ ให้มันเล่นวนไปแบบนี้โดยที่ไม่กระตุกนะครับ เพราะฉะนั้นจะต้องมี keyframe ตั้งต้นใหม่ที่ซ้ำกับตำแหน่งตั้งต้นของแอนิเมชันของเรา เพื่อให้มัน smooth นะครับวิธีการก็คือ เรามาทบทวนกันก่อนนะครับว่าเส้น controller เหล่านี้ถูกควบคุมไปจนถึงเฟรมไหนนะครับตรงนี้ไปถึง มีการค่อยๆขยับ chest หรือหน้าอกนะครับเนี่ยหมุนแบบช้าๆนะครับ มาจนถึงเฟรมที่ 290 เลยนะครับโอเค ประมาณนี้เลย เราเริ่มจากการมาที่เฟรมแรกนะครับ คลิกเลือกเส้น controller ให้ครบทุกเส้นนะครับ และเดี๋ยวเราจะใส่ key ไว้นะครับ เราจะบันทึก key ไว้เลือกให้ครบทุกเส้นนะครับ ถ้าพลาดการเลือกก็จะเสียหายนะครับน่าจะครบแล้วมั้งนะครับ โอเค เฟรมที่เราใช้นะครับ มาจนถึงประมาณ 292 นะครับ จากเดิมที่เราทำมานะครับ ก็คือเฟรมที่ทุกอย่างนิ่งแล้วนะครับ ตอนนี้เราได้รู้แล้วว่า 300 เนี่ยไม่พอแน่ๆ มันจะต้องต่อไปอีกหน่อยหนึ่งนะครับ ครูก็เพิ่มเฟรมง่ายๆตรงนี้ได้เลย ก็คือเพิ่มเป็น 500 ก็ได้นะครับจาก 292 นี้นะครับครูกะเอา มันค่อนข้างจะที่จะนิ่งละ มันเป็น secondary action ที่ช้ามากๆนะครับ เพราะฉะนั้นครูเอาชิดๆกันเลยนะครับ ตรง 300 เนี่ย ครูกด S เพื่อบันทึกขอโทษทีครับครูกด <laughs> อุ้ยโทษทีครับ โอเคครูกด S เพื่อบันทึกเฟรมที่ 300 นะครับ ก็คือเป็นให้มันนิ่งก่อนนะครับ จากนั้นนะครับครูจะเปิด Graph Editor ขึ้นมานะครับ และจะ Copy ทุกอย่างที่อยู่ใน Keyframe ที่ 1 นะครับ Copy มา วางไว้สักประมาณ คือถ้าที่ต้องการให้มันกลับมาตรงอ่ะ ต้องการช่วงเวลาเท่าไหร่ก็ ไปที่เฟรมนั้นนะครับ เราอาจจะใช้แค่ประมาณ 30 เฟรม แล้วเราลองวางดูก่อนนะครับ กด Ctrl V ลงไปครับ ทุกอย่างก็จะ กลับมาสู่ท่าเดิม ตรงกับ keyframe ที่ 1 นะครับลอง play ดูก่อน หันขวา หันซ้าย นะครับ วาง keyframe นิ่งไว้แล้วก็กลับสู่ท่าเดิม นะครับ จากนั้นเราจะให้มันวนซ้ำนะครับ ก็คือหันขวา หันซ้าย แล้วกลับท่าเดิม แบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ก็ วิธีการนะครับ เรายังคงคลิกเลือกเส้น controller ทุกเส้นให้ครบก่อนอยู่นะครับ ไปที่ Curve ครับ Post Infinity มี 2 ประเด็นนะครับ ถ้าเราเลือก Cycle มันก็จะ เหมาะกับการสร้าง loop ที่ตัวละคร ไม่ได้มีการดำเนินการเคลื่อนไหวไปข้างหน้า หรือว่า ทุกเส้น controller เนี่ยต้องขยับตามนะครับ เราอยู่ที่เดิมตลอดนะครับ เราหันซ้ายหันขวาแล้วกลับที่เดิม หันซ้ายหันขวากลับที่เดิมอยู่อย่างนี้นะครับ ซึ่ง Cycle with Offset เนี่ยจะไป สอนใน EP ถัดไปนะครับ ก็คือสร้าง walk cycle ที่สามารถเดินไปข้างหน้าได้ด้วย แต่การแกว่งแขนการขยับอย่างอื่น ก็ยังเป็น cycle โดยที่เดินไปข้างหน้าได้ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้เป็น post infinity แล้วก็เลือกเป็น cycle นะครับ คลิกทีนึงครับ ครูกลับไป สู่ หน้าต่างนี้ครูปิดไปก่อนนะครับ กลับไปสู่เฟรมที่ 1 นะครับ กด play หันขวา หันซ้าย secondary action ตามมา หยุดนิ่งเฟรมนี้ แล้วก็กลับสู่ที่เดิม แล้วก็หันขวา หันซ้ายนะครับ มันก็จะไปเล่นสุดตามที่เฟรมเราแสดงไว้อะนะครับ ถ้าเกิดอยากให้มันเล่นยาวแค่ไหนก็ อย่างเช่นเป็น 1,000 ก็ต่อไปเรื่อยๆนะครับ มันก็เล่นต่อไปเรื่อยๆ ไม่รู้จบจนกว่า เราจะต้องการ capture render ออกไปที่เฟรมไหนนะครับ เนี่ยนะครับ โอเคที่มาของไอเดียนี้นะครับ มาจากเกมนะครับ <laughs> จริงๆมาจากทุกเกมแหละนะครับ เดี๋ยวครูเปิด เกมนี้เป็นเกมที่ครูเล่นบ่อยนะครับ แล้วก็แนวคิดนะครับก็คือการที่จะโชว์ตัวละครนิ่งๆเนี่ย มันรู้สึกว่ามันขาดความเป็นชีวิตชีวาของตัวละครนะครับ ก็เลยจะต้องให้สร้างการเคลื่อนไหวให้ตัวละครเนี่ยดูเหมือนมีชีวิต แม้กระทั่งการหายใจ การหันมองซ้ายขวาอะไรอย่างเงี้ยนะครับรอโหลดแป๊บหนึ่งนะครับ โหลดเสร็จแล้วนะครับ คือเกมเนี้ยครับ ตัวละครมีหลายตัวนะครับ แต่ละตัวจะมีบุคลิกต่างกันไป อย่างเช่นตัวนี้ชื่อเฟิงหมิน จะเป็นสาวจีนนะครับ แล้วก็รู้สึกว่าจะจีนป่าวะ รู้สึกว่าจะเป็นแบบตัวที่แบบเน้นแบบเน้นย่อง เน้นแบบแอบเก่งนะครับ <laughs> บุคลิกก็จะดูคล่องแคล่วปราดเปรียวนะครับ เนี่ยก็จะเป็น loop animation ง่ายๆ อย่างที่เฟิงหมินเขาเป็นนะครับ บ่งบอกถึงบุคลิกเนี่ยนะครับ มันจะไม่มีช่วงรอยต่อเลยเพราะว่ามัน loop นะครับ ถ้าอยากให้เนียนก็สร้างช่วงของแอนิเมชันนะที่ยาวหน่อย แล้วค่อยกลับมา loop ที่เดิม ถ้าเกิดหันซ้ายหันขวากลับสู่ตรงกลาง หันซ้ายหันขวากลับสู่ตรงกลาง แค่นั้นนะจริงๆมันสั้นไป ที่ครูทำคือเป็นแค่ตัวอย่างนะครับดูตัวอื่นบ้าง เป็นไปดูแนนซี่บ้าง แนนซี่ก็ใช้สายตานะครับ มองนะครับ มีการกำมือแบมือนิดๆหน่อยๆ ที่สำคัญก็คือสร้างการหายใจนะครับ หน้าอกเนี่ยมีการขยับขึ้นลงตามการหายใจ มีกอดอกด้วยนะครับ แล้วก็หันซ้ายหันขวานะครับ หนาวนะครับ กอดอก ตอนแรกกอดอกแล้วรู้สึกหนาวละ หนาวเยือก แล้วก็กลับสู่ลูปเดิมนะครับ วนไปอีกซ้ำอีกสักพักก็จะกอดอกนะครับ นี่คือแนวคิดนะครับ โอเค ไว้เจอกันใหม่ใน EP ถัดไปครับ สวัสดีครับ